เมื่อกี้ผมก็เดินไปขยับกล้องมานิดนึงนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องน้ำหอมที่ราคาถูกแต่กลิ่นแพงครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นคอนเทนต์น้ำหอมอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาแชร์นะครับน้ำหอมที่ราคาถูกแต่ว่ากลิ่นแพงนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด ห้า กลิ่นที่อยู่ด้านหน้าผมแล้วก็ด้านหน้าทุกคนตรงนี้นั่นเองนะครับ มีทั้งน้ำหอมกลิ่นอาหรับ มีทั้งน้ำหอมกลิ่นที่ inspire มาจากตัวดังๆเนาะ เพราะว่ากลิ่นน้ำหอมที่เขา inspire มาเนี่ยมันก็เป็นกลิ่นที่มีความหรูหรา มีราคาแพง แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็น inspiration หรือว่าเป็น duplication ให้ทุกคนเข้าถึงง่ายแล้วก็สามารถซื้อได้หลายๆกลิ่นนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้านับจาก ห้า กลิ่นตรงเนี้ยคุณเสียเงินไปประมาณไม่ถึงแบบน่าจะเต็มๆที่ก็น่าจะ หกเจ็ด พันเองนะครับ ได้ ห้า กลิ่นนี้แล้วนะ ซึ่งบางกลิ่นก็แบบ หกเจ็ด พัน คุณได้แค่ขวดเดียวหรือ สอง ขวดด้วยซ้ำนะ แต่ว่านี้มันก็เป็นทางเลือกให้กับทุกคนได้ไปเลือกช้อปปิ้งแล้วก็ไปเลือกกลิ่นที่ถูกใจละกันนะครับ โอเค เรามาเริ่มจากที่กลิ่นแรกแล้วก็เป็น Scent of the Day ของผมในวันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะออกไปถ่ายคลิปเกี่ยวกับรองเท้าคู่หนึ่งนะ ซึ่งน่าจะออกก่อนคลิปนี้ด้วยซ้ำนะ เดี๋ยวจะขึ้นแบบ insert การแต่งตัวให้หรือว่า insert อะไรต่างๆให้ทุกคนได้รับชมละกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะแต่งตัวเป็นแบบว่าแนวแบบมีความเป็น contemporary พอสมควรนะ คือด้านในของผมเนี่ยมันเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวเป็นแบบ Oxford Button Down นะครับ แล้วก็ในท้ายของผมเนี่ยจะเป็นแบรนด์ของ Brooks Brothers นะครับ ที่ก็จะมีความ Preppy Ivy League อยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ Safari Jacket ของผมเนี่ยก็จากแบรนด์ของ Made to Mature นะ คือ สาม ชิ้นด้านบนเนี่ยมันจะมีความค่อนข้างแบบ ปะปนกันค่อนข้างมั่วกันเลยใช่ไหม แต่ถ้ารวมๆแล้วอ่ะมันก็คือเป็นแนวแบบ contemporary classic menswear นั่นเองนะครับ มันจะแบบไม่ได้มีความตะวัน มันจะไม่ได้มีความคลาสสิกจ๋า มันจะมีความโมเดิร์น มันจะมีความ rugged rugged มันจะมีความ military อยู่นั่นเองครับ ซึ่งก็ผสมผสานกัน ซึ่งผมก็ค่อนข้างชอบลุคนี้พอสมควรนะ แล้วก็ตัวเนคไทของเขาอะตัวด้านล่างของตัวเนคไทอะมันจะมีความใหญ่พอสมควรนะ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออ มันก็ดูมีความเป็น Ivy League พอสมควร แต่ว่ามันก็มีความ rugged rugged มันดูมีความลุยๆของความเป็น Safari Jacket แล้วก็มีความเรียบร้อย มีความแบบสไตล์แบบ เด็กนักเรียนนอกอยู่ มีความสไตล์แบบเด็กนักเรียนนอกจากเสื้อเชิ้ตของผมที่เป็น Oxford Button Down เงี้ย มันก็ค่อนข้างมีความ contemporary ที่ผมก็ชอบพอสมควรเลยนะครับ และยิ่งมีหมวกอีกนะครับ ก็เนี่ยมีความ contemporary ในตัวค่อนข้างสูงเลยครับในลุควันนี้ แล้ววันนี้ผมก็ใส่เป็นกางเกง trousers นะครับของ Albatross Slack นั่นเองนะครับ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาททุกตัวเลยนะ วันนี้ผมเลือกเป็นสีเทาอ่อนนั่นเองครับ เลือกที่จะไปถ่ายกับรองเท้า British Leather Shoes นะครับที่ร้านคาเฟ่ด้านนอกนะ ซึ่งผมก็อยากจะแต่งลุคนี้ออกไป present รองเท้าคู่นี้ให้ทุกคนได้รับชมกันนั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปรองเท้าเนี่ยน่าจะปล่อยก่อนคลิปนี้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรแล้วกัน เดี๋ยวขอพูดถึง Scent of the Day ของผมในวันนี้ แล้วก็อยู่ตรงหน้าผมด้วยนั่นเองนะครับ นั่นก็คือกลิ่นนี้เลยนะครับ Swiss Arabian นะครับ Shaghaf For Men นั่นเองนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้ครับ inspire มาจากตัวของ Paco Rabanne ครับ เอ็กซ์ เอส ซึ่งก็หายากพอสมควรนะ แล้วก็มีการ reformulation หรือว่ามีการปรับสูตรมาค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วนะครับ กลิ่นนี้มีความสดชื่นจากตัวเลมอนจากตัวเบอร์กามอตนะครับ แล้วก็มันจะให้ความรู้สึกเหมือนเรากินไอศครีมกลิ่นมะนาวรสมะนาวอะไรประมาณนั้นเลยครับ มันจะมีความเย็นๆที่ผิวอยู่นะ ซึ่งผมชอบอะไรตรงนี้มากๆเลยนะครับ แล้วก็ตอนที่ผมทำงานเป็นบาริสต้าอยู่เนี่ยอากาศมันร้อนๆใช่ไหมนอกจากกลิ่น aquatic หรือว่านอกจากกลิ่นทะเลทะเลที่ผมชอบฉีดแล้วชอบฉีดไปทำงานแล้ว หรือว่ามันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างติดทนบนผิวผมมากๆแล้วเนี่ยกลิ่นประมาณนี้ผมก็ยังชอบใช้เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะติดทนไม่เท่ากับกลิ่น aquatic บนตัวผมเองก็ตามนะ แต่ว่ามันก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมเลือกใช้เสมอนะครับ แล้วก็เนี่ยประมาณอันนี้ประมาณ เจ็ดสิบห้า มิลนะ ผมก็ใช้ไปเกือบเกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างสดชื่นใช้งานง่าย แล้วก็ติดทนพอสมควรเลยนะครับ มาที่น้ำหอมอเล็กซานเดรียกันบ้างดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปต่อที่น้ำหอมคนไทย แล้วก็ปิดท้ายด้วยน้ำหอมอาหรับนะครับอเล็กซานเดรียวันนี้นะครับผมเลือกมาเป็นกลิ่นที่ผมก็ใช้เป็น Scent of the Night ของผมเมื่อคืนนี้ด้วยนะครับ ก็คือ Alexandria Leather Intense นั่นเองนะครับ กลิ่นนี้ inspire มาจากบ้านของ Dior Homme Intense นะ ซึ่งกลิ่นเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับ ถ้าใครที่ชอบ ดี เอ็น เอ ของ Dior Homme Intense คุณสามารถลองกลิ่นนี้ได้นะ เพราะผมรู้สึกว่าความใกล้เคียงมันค่อนข้างเหมือนเลยนะ ถึงแม้ว่าผมอาจจะลองตัว Dior Homme Intense มาไม่ได้เยอะมากนะครับ ผมอาจจะมีความคุ้นเคยกับ Prada L'Homme Intense มากกว่า แต่ถ้าถามว่าตัวกลิ่นอ่ะเหมือนกับกลิ่นไหนมากกว่ากัน ผมก็ยังบอกตรงนี้ว่าเหมือนกับ Dior Homme Intense มากกว่านะครับ ซึ่งเป็น batch เก่านะ batch ที่เขาออกมาใกล้เคียงกับตัว Dior Homme Original นั่นเองครับ ปี สองพันห้า เนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ออกมาใกล้ๆเคียงกับตัวนั้นนะ ก่อนที่เขาจะมีการปรับสูตรนั่นเองนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้ถือว่ามีความ original แล้วก็ฉีดไปตอนกลางคืน หรือว่าฉีดทำงานที่คุณอาจจะต้องแต่งตัวประมาณนี้ก็ได้นะ ที่อาจจะลดความ contemporary ลงนะครับ อาจจะถอดหมวก อาจจะเปลี่ยนจาก safari jacket เป็น sport jacket อะไรประมาณนี้ที่ให้มันเข้ากับตัวเนคไทสีเทาอ่อน แล้วก็เข้ากับกางเกง trouser สีเทาอ่อนที่ผมเลือกแต่งมาวันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันนะครับ แล้วก็ถ้ายิ่งเป็นช่วงกลางคืนนะผมว่าการแต่งตัวแนวสไตล์ classic menswear ก็ถือว่าเข้ากับน้ำหอมกลิ่นนี้ได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับ ถ้าใครที่อยากจะ step up จาก Iris ที่มีความออกไปทางสดชื่นหน่อยอย่างเงี้ยเราต้องการความ deep ความ dark ความ intense มากขึ้นเพราะว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยนะครับ มาที่น้ำหอมคนไทยกับบ้านของ Souvenirs Parfum กันครับ แล้วก็กลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นแรกที่ทำให้ผมนึกคอนเทนต์นี้ออก เพราะว่ามันเป็นกลิ่นของเขาที่ราคาถูกราคาจับต้องได้ง่าย แล้วก็กลิ่นเนี่ยถือว่าแพงจริงๆเลยนะครับ แล้วก็inspire มาจากตัวดังตัวหนึ่งจากบ้านของ Parfums de Marly เลยนะครับ Dimensional Portal นั่นเองนะครับ inspire มาจากตัวของ Parfums de Marly Layton นั่นเองนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็จะออกตัวที่มันเป็น Layton Exclusive ออกมานะเพียงแต่ว่า หลอดแบ่งของผมน่าจะอยู่ที่บ้านนะครับน่าจะแบบไม่ได้หยิบติดมาด้วยนะ ตัวนั้นผมก็ค่อนข้างชอบเหมือนกันเพราะว่ามันมีกลิ่น oud ด้วยนะ มันก็จะ intense ขึ้นมามากขึ้นคล้ายๆกับตัว Dior Homme ตัวเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ซึ่ง Dior Homme ของบ้าน Souvenirs Parfum เนี่ยเขาก็ทำ duplication เหมือนกันนะนั่นก็คือ The Iris สองพันห้า นั่นเองครับ ก็เนี่ยมีความใกล้เคียงกันอยู่ แล้วก็มันเป็นตัวที่แบบมีความ intense ขึ้นมามากขึ้นเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ คือตัวกลิ่นเนี้ยมีทั้งความสดชื่นจากตัว Apple จากตัวความ Oriental Spicy ต่างๆนะครับ แล้วก็กลิ่นของเขาเนี่ยค่อนข้างหรูหราแล้วก็ราคาจับต้องได้ง่ายมากๆเลยนะ ถ้าใครที่ต้องการแบบว่าแนวแบบ ถ้าใครที่อยากจะต้องการ ถ้าใครที่อยากจะต้องการแต่งตัวสไตล์คลาสสิก menswear แล้วต้องการน้ำหอมสักกลิ่นหนึ่งที่เหมาะสมมากๆ เช่นตัว Dior Homme Parfums de Marly Layton Parfums de Marly Pegasus หรือว่า Kara อะไรเงี้ยผมว่ามันก็ เหมาะกับการแต่งตัวในสไตล์คลาสสิก menswear ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Layton หรือว่า Parfums de Marly เนี่ยขนาด ห้าสิบ มิลเนี่ยมันก็ค่อนข้างราคาสูงเลยใช่ไหมเนี่ย แต่ถ้าคุณได้ขวดนี้มาหรือว่าถ้าคุณมีอันนี้คือขนาด สิบ มิลครับ หรือว่าถ้าคุณอยากจะต้องการขวดเต็มของเขา ห้าสิบ มิลอะไรเงี้ย ราคาก็ถือว่าค่อนข้างจับต้องได้ง่าย แล้วแล้วก็ความคุ้มค่าคุ้มราคาเนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ โอเค มาต่อที่ สอง กลิ่นสุดท้ายจากน้ำหอมอาหรับกันบ้างนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ทุกคนน่าจะจำกันได้ดี แล้วก็เป็นกลิ่นที่ผม mention ค่อนข้างบ่อยในสมัยก่อนตอนที่เรายังทำ YouTube กันอยู่นั่นเองนะครับ กลิ่นนี้ก็ยังเป็นกลิ่นที่ผมชอบอยู่ แล้วก็เมื่อคืนผมฉีดบนอากาศแล้วก็แบบทำแยะดมเอา ผมก็ยังรู้สึกเออ remind ถึงตอนนั้นที่เรายังชอบอยู่ แล้วก็ตอนนี้ที่ผมกลับมาดมใหม่ก็ยังชอบกลิ่นนี้อยู่เหมือนเดิมนะ มันเป็นกลิ่นที่แบบโอ้โห รักยังไงก็ยังรักอย่างนั้นนะครับกับน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับ นั่นก็คือ Paris Corner นะครับในลายของ Magic Oud นะครับ Oud in Kalimat นั่นเองนะครับ เป็นกลิ่นที่มีความใกล้เคียงกับน้ำหอมสองกลิ่นที่ผมอาจจะจำไม่ได้แหละว่ามันคือกลิ่นไหน แต่คิดว่ามันน่าจะเหมือนกลิ่นหนึ่งก็คือเอ่อ Initio สักกลิ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ อะไรอีกสักกลิ่นหนึ่ง เอ่อ By Kilian Black Phantom มั้งซึ่งผมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นของวิสกี้กลิ่นรัมแล้วก็มีกลิ่นของกาแฟอยู่ แล้วมันก็จะมีโน้ตบางอย่างที่ทำให้เรานึกถึงความเข้มความ dark อาจจะมี leather นิดนึงนะครับ แล้วก็มีความ Oriental Spicy ในช่วงหลังนะ แต่ถือว่ากลิ่นของเขาอะมีความหวานแล้วก็มีความลงตัวกันได้พอสมควรเลยนะ กลิ่นหนัง กลิ่นรัม กลิ่นวิสกี้ต่างๆเนี่ยถือว่า blend ออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ถือว่าเป็น hidden gem แล้วกันในตอนนี้ที่ผมรู้สึกว่าคนอื่นหรือว่า YouTube ต่างประเทศ YouTube คนไทยก็ตามยังไม่ค่อยเห็นใครหยิบน้ำหอมกลิ่นนี้มา Review หรือว่ายังไม่เห็นใครชอบน้ำหอมกลิ่นนี้เหมือนผมสักเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่อ่ะมีความแบบว่าลึกลับนิดนึงนะครับ มีความ mysterious เหมาะกับช่วงกลางคืน แล้วก็ถ้าจะแต่งตัวแนว classic menswear เนี่ย ผมก็มองไปทางว่าใส่สูทแบบ bespoke สูทไปเลยที่แบบมีความมั่นใจเป็นเหมือนเจมส์บอนด์ไปเลยที่ใส่รองเท้าแบบออกซฟอร์ดอะไรเงี้ย เป็นภาพประมาณนั้นเลยนะ เป็นสูทสี กรมท่าเข้มๆไปสู่สีน้ำตาลเข้มๆไปสู่สีเทาเข้มๆอะไรประมาณนั้นเลยนะครับให้ลุคแบบเจมส์บอนด์ให้ลุคแบบว่าอะไรทำนองนั้นนะที่มีความเป็นสายลับนิดนึงมีความลึกลับนิดนึงนั่นเองนะครับก็จะเหมาะกับน้ำหอมกลิ่นนี้มากๆแต่ถ้าส่วนตัวที่ผมจะฉีดอะถ้าลุคแบบเนี้ยผมว่ามันก็ค่อนข้างเข้ากันได้ดีนะมันมีความแบบ contemporary ด้วยเหมือนกันหรือว่าจะไปแบบคลาสสิกจ๋าๆ old money จ๋าๆเลยก็ทำได้ดีเช่นกันนะแต่กลิ่นเนี้ยยิ่งมันโตมากับผมอะผมยิ่งรู้สึกว่า กลางคืนอาจจะเหมาะกับน้ำหอมกลิ่นนี้มากกว่านั่นเองนะครับและมาปิดท้ายกันด้วยกลิ่นที่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันมีความงงๆอยู่แล้วก็ก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปเนี่ยผมก็เออนึกออกได้ว่ามันคล้ายกับกลิ่นหนึ่งหรือว่าเขาตั้งใจให้ duplication จากกลิ่นหนึ่งมาซึ่งผมก็อ๋อเพิ่งนึกออกว่ามันคือกลิ่นนี้นั่นเองครับจากบ้านของ Lattafa นะครับอาจจะเย็บดูไบนั่นเองนะซึ่งตอนที่ผมลองครั้งแรกๆอ่ะมันไม่ได้มีความเหมือนตัว original หรือว่าตัวที่เขาตั้งใจโคลนออกมาเลยนะครับกลิ่นที่ถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยก่อนที่จะดมเดี๋ยวผมจะบอกไว้ก่อนแล้วกันว่ามันคล้ายกับกลิ่นไหนหรือว่าเขาตั้งใจทำออกมาให้เหมือนกลิ่นอะไรนะครับนั่นก็คือ By Kilian นะครับ Black Phantom ก็คือตัวที่ผมชอบนั่นเองนะเพียงแต่ว่าเมื่อผมได้ดมตอนแรกๆที่ผมจำได้อะมันไม่มีความเหมือน Black Phantom แม้แต่สักนิดเดียวนะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันจะมีความเหมือนหรือความแตกต่างกันยังไงมากขึ้นหรือเปล่านะครับสเปรย์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเออแต่ว่ามันเป็นสเปรย์ที่แบบว่าออกมาแบบฟิตๆนะครับไม่ได้ออกมาพุ่งกระจายเท่าไหร่นะอืม มันไม่มีความเหมือน Black Phantom เลยทุกคน มันมีความ light ๆถ้าถ้าเอาให้เหมือนเลยนะมันเป็นเวอร์ชั่นที่สะอาดกว่ามันเป็นเวอร์ชันที่ clean กว่ามันเป็นเวอร์ชันที่ fresh กว่าให้นึกภาพง่ายๆว่ากาแฟที่เป็นเอสเปรสโซ่ช็อตกับกาแฟ drip ไม่ว่าจะเป็น drip ร้อนหรือว่า drip เย็นก็ตามคือกาแฟ drip เนี่ยมันจะมีความ clean ทานง่ายดื่มง่าย after taste นานใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นเอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่ช็อตเนี่ยมันก็คือแบบจะกินแล้วมันจะแบบว่าเข้มข้น ถึงพริกถึงขิงมีความสะใจอะไรประมาณนั้นใช่ไหมมันจะมีความเข้มข้นมากกว่าซึ่งกลิ่นเนี้ยถ้าเปรียบเทียบว่า Black Phantom เป็น Espresso Shot กลิ่นนี้คือเป็น drip ร้อนหรือว่า drip เย็นเลยนะเพราะว่ามันมีความแบบ fresh มันมีความ light ๆมันมีความเหมือนแบบ tone down ทุกสิ่งทุกอย่างลงมาทำให้กลิ่นเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่ากลิ่นวิสกี้กลิ่นรัมอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างชัดมากกว่านะเออซึ่งกาแฟเหมือนมันจะไปอยู่ข้างหลังมากกว่านะครับแล้วก็ช็อกโกแลตของเขาเนี่ยที่เป็นตัวเด่นๆของ Black Phantom เนี่ยมันจะเป็นช็อกโกแลตที่ไม่ใช่ dark chocolate เข้มๆถึงใจอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนแบบช็อกโกแลตแบบกลางๆทานง่ายๆมีความ milky milky อะไรประมาณนั้นนิดนึงนะครับ
อืมแต่ว่าโดยรวมแล้วผมรู้สึกว่าอ่ะโอเค เราโตมากขึ้นเราเปิดใจกับน้ำหอมกลิ่นนี้มากขึ้น ซึ่งผมก็น่าจะได้มาประมาณปีหนึ่งได้มั้งแต่ว่าผมแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับแค่แบบว่าใช้ลองแรกๆตอนที่ผมเพิ่งได้มาแค่นั้น แล้วก็แบบไม่ชอบแล้วก็คือแบบเก็บไปเลยไม่เคยใช้ต่อเลยนะครับก็อยู่ประมาณนี้เลยนะ น้ำหอมก็ยังไม่ค่อยลดไปสักเท่าไหร่นะแต่ตัวขวดของเขาก็ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ชอบทรงมันมีความรู้สึกแปลกๆดีนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าตัวกลิ่นแล้วอะก็ค่อนข้างเป็นกลิ่นที่ light ค่อนข้างเป็นกลิ่นที่อ่ะใช้งานง่ายกว่าตัว Black Phantom ตัว Original นั่นเองนะครับซึ่งสงวนราคาทั้งห้ากลิ่นเนี่ยถ้านับเป็นน้ำหอมอาหรับสามกลิ่นนะครับหนึ่ง สอง สามกลิ่นนี้เนี่ยผมได้มาในราคาประมาณเฉลี่ยเฉลี่ยก็ขวดละประมาณ พันสามร้อย พันสี่ร้อย เองนะถ้าเฉลี่ยกันนะ ส่วน สอง กลิ่นนี้เนี่ยอันนี้เป็นแบบ sample pack นะครับที่ผมได้มาจากแบรนด์ของ Alexandria ก็กล่องหนึ่งเนี่ยมันจะมี เจ็ด กลิ่นนะอันนี้ขนาด สิบ มิลนะครับก็ราคาเกือบเกือบ สองพัน แล้วมั้งครับตอนนี้แต่ว่าคุณได้ เจ็ด กลิ่นนะก็ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับส่วนกลิ่นของ Souvenirs Parfum กลิ่นนี้ สิบ มิลถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะราคาประมาณแบบ ห้าหกร้อย อะประมาณนี้นะไม่เกิน เจ็ดร้อย ซึ่งก็ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาเหมือนกัน แล้วก็คุณภาพหรือว่าคุณภาพกลิ่นของเขาว่า Souvenirs Parfum เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งแบรนด์คนไทยแบรนด์หนึ่งที่ทำได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เขามีกลิ่นให้เลือกหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยนะผมก็รอว่าเขาจะมี Pop Up Store เมื่อไหร่นะเพราะว่าน้ำหอมของเขาค่อนข้างเยอะใช่ไหมโอกาสที่เราจะได้ลองจริงๆจังๆก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อเนี่ยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีงามนะถ้าเขาแบบว่าเออมี Pop Up Store หรือว่าถ้าเขามีหน้าร้านจริงๆจังๆเนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ว่าก็สนับสนุนแบรนด์คนไทยหรือว่าแบรนด์พวกนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันมันก็ถือว่าเป็นทางเลือกให้กับคุณนั่นเองนะถ้าคุณอยากจะมีน้ำหอมหลายๆกลิ่น แต่ว่าไม่อยากจะ spend money กับวงการน้ำหอมเยอะอะไรเงี้ยอยากจะอยากจะไป spend น้ำอยากจะไป spend money กับเสื้อผ้าแบบผมที่แบบเพิ่งเข้ามาวงการ classic menswear อะไรเงี้ยมันก็เป็นทางเลือกให้กับคุณได้นั่นเองนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะต้องไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวต้องไปถ่ายร้านคาเฟ่ต่อนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป